ฮะ เป้าหาย
Let me love you.
สาเหตุที่คุณตั้งเป้าหมายแล้วมันไม่เป็นจริงนะคะ เกิดจากอะไรนะคะ ลองมาฟังคลิปนี้ดูนะคะ เวลาที่คุณตั้งเป้าหมายนะคะ สมมุติว่าเวลาที่คุณตั้งเป้าหมายอยากที่จะเป็นยูทูบเบอร์นะคะ แล้วทีนี้นะคะ ระหว่างที่คุณตั้งเป้าหมายแล้วเนี่ย คุณลงคลิปเดือนละครั้ง และคุณก็มัวไปนั่งเลื่อนฟีดหน้า Facebook หรือว่าไปเล่น Instagram นะคะ และไม่โฟกัสที่เป้าหมายของคุณนะคะ โดยที่ให้เป้าหมายของคุณอ่ะ คุณอยากทำตอนไหนก็ได้ ไม่อยากทำตอนไหนก็ได้นะ ถ้าคุณทำแบบนี้คุณไม่หมกมุ่นพอนะคะ ถ้าคุณอยากให้เป้าหมายของคุณเป็นจริงนะคะ คุณต้องทำอย่างหมกมุ่นทำอย่างจริงจัง และก็ต้องรักมันจริง ๆนะคะ ถ้าคุณทำได้แบบนี้นะคะ รับรองได้เลยว่าเป้าหมายของคุณจะไม่เป็นเป้าหายอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคนน้อยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ